บักหุ่งหน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องเพิ่นบอกเลขพร้อม <laughs> อั่น มาลุ้นเบิ่งว่านายแบบเลาสิผ่าว่ามันสิสุกบ่ แต่ว่า อั่น คิดว่ามันสิสุกอยู่ดอก แต่มันสิสุกแบบ
อืมมันสุกแล้วไหม มันมาสุกนี่
ลุ้นลุ้นลุ้นนายแบบ ลุ้นเบิ่ง ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้
สีเหลืองนะครับบ่แดง
เป็นตาหวาน
สีเหลืองพี่น้องสีเหลือง
เป็นตาหวาน เป็นตาหวาน ลุ้นเบิ่ง
คือสิกินหมดบ่น้อมาเนี่ย
หน่วยละสามสิบบาท
มันจะได้ก็
หมู่อยู่หม้องเฮ็ดงานเอามาขาย ก็เลยซื้อเพิ่น
บักหุ่งเหลือง
เออ
ไม่ใช่บักหุ่งแดง
ของไอ้ อั่น ของไอ้หลิวแหม ไปเรียกลุนหมู่เดะนี่ อั่น หน่วยสุกสุกเพิ่นพากันเลือกเอาก่อนล่ะ
อืม
อันนี้ อั่น ก็สิแก่นจักหน่อยอยู่ดอก แต่ว่ามันเป็นตาหวานอยู่ข้อยว่า
เฮียเรียก
<laughs>
เฮียเรียก
เอาเงินเติมน้ำมันล่ะ ซื้อ <laughs> อยากเนาะ
ของเลียเรียกของบักหุ่ง
โอ๊ยเรียนแล้ว
มันแม่นบ่แม่นฮอลแลนด์นี่
อันนี้พันธุ์อะไรอะ
ธรรมดา น่าจะพัน ทั่วไป ดำเนินดำเนิน
แม่นอยู่บ่
อืม
มันคือหน่วยใหญ่
ไงเนาะดำเนินนะว่าแม่นฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ยังน้อยๆ
นายแบบบ่ร้อนอยู่ใส่เสื้อแขนยาว
ข้านไปหาเสียเสียนสั่น
<laughs>
เสียฮอดตัวใดก็เอาตัวนั้น
พู้นน่ะ เบิ่งเด้อ โอ้ เป็นหยังคือหลาย
ไม่
เก็บเป็นพันธุ์ไว้ บ่แม่นลูกชายข้อยไปเที่ยวงานงิ้วติ
ไม่ไปหาซื้อโค้ง โค้งรถ
ไปผู้เดียวน่ะ
กับหมู่ด้วย แล้วก็เลิกงานไป
ไปกับเพื่อนติ
มันแม่นสุกดีปานใด
ชิมสิ อ่านแล้วชิมสิ
ยังยังไม่
เรือนนั่น เรือนใกล้ทางพู้นน่ะ พู้นน่ะ เสียงบีบแตรรถใส่กันน่ะ โอ๊ย
ส่วนสามชาติ สามชาติยังมาเนาะ
มันก็บ่รู้จักว่าเป็นชุมชนเนาะ ชิมสินายแบบ มันหวานไหม ลุ้นว่ามันหวานไหม ให้ชิมนะ <laughs> เป็นหยังคือต้องคิด
นิดนึง
นิดหนึ่งคือหยัง
ยังไม่ไม่ฉ่ำไม่นั่นเท่าไหร่
ถามว่าหวานบ่
ยังวันนิดนึง ไม่จืดแล้วก็
อันนี้นั่น
ไม่หวานมาก
โอ๊ย
สำหรับ ผู้หญิงก็น่าจะพอดี
เอามาชิมแหน่ มาชิมแหน่
แต่สำหรับค่อยอยากอ่อนหวานอยู่
โอ๊ย อ่อนหวาน
อ่ะ